หันมาดูหน้าสาวผู้ไทยก่อน เขามีที่นี่เราก็นั่งรอวนไป รอเขาทำงานยังไม่เสร็จเราก็นั่งรอวนไป แล้วเราก็มี เขาก็มี หมักแอปเปิล ให้เรานั่งกินฟรีด้วยขณะที่รอลูกค้า ขณะที่รอเขาทำรถเสร็จ เราก็นั่งบนไปแล้วเราก็มาถ่าย วิดีโอคุยกับพ่อแม่พี่น้อง ปล่อยเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เสียงก็จะดังนิดนึง เขาเปิดประตู <laughs> เขาก็จะมีหนังสือให้อ่าน ใครอ่านรู้เรื่องก็อ่านไป ใครอ่านไม่รู้เรื่องก็ดูภาพเอา สาวผู้ไทยก็เบิ่งภาพเอา <laughs> อ่านเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง แปลออกบ้าง แปลไม่ออกบ้าง สาวผู้ไทยก็เบิ่งรูปไปสิคะ จะรออะไร ดูรูปเอาจ้า อ่านไม่ออกก็เบิ่งรูปเอาสิยากหยัง บางทีดูรูปมันก็สื่อความหมายได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องอ่านออก <laughs> สาวผู้ไทยบ้าๆบอๆคุยโนหัวม่วนนี่ มันมีหนังสือตั้งแต่ยุค 87 บุ้ย หนังสือยุค 87 มีการ์ตูนให้อ่านด้วย โอ้ โอ้ แต่อันนี้พออ่านรู้เรื่องอยู่ นี่ โอ้ หนังสือการ์ตูนเหมือนบ้านเราเลย ขณะที่รอ สาวไทยก็นั่งดูการ์ตูนวนไป โอ้ เป็นการ์ตูนเกี่ยวกับ ทหารออกรบ บุ้ย คักแท้ ตาย ตัวหนังสือคือมันน้อยแท้ เพื่อพละอ่านออก <laughs> ตาลาย โอ้ เขามีกาแฟให้ดื่มฟรี แต่เราก็ไม่ดื่ม เพราะเราดื่มมาแล้ว2แก้วแล้วตั้งแต่เช้า ร้านก็ไม่ได้เปิดวันนี้ ฝนตก สาวผู้ไทยเอารถออก พากันเอารถออกมา ก็เลยไม่ได้เปิดร้านวันนี้เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่ง จะดื่มกาแฟอีกก็คงจะไม่ได้ หรือจะดื่มอีกเราก็ไม่รู้ มันก็มีคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ เดี๋ยวสาวผู้ไทยเดินไปให้ดู มันจะมีอะไร มันมีด้วย มันมี นี่ไง กาแฟ นี่ อันนี้ อินทอนกาแฟ มีเอสเปรสโซ่ นี่มันจะมีบอกเนาะ มันจะมีบอก เอาแก้ว เราก็เอาแก้วมาตั้งโป๊กใส่นี่ แล้วเราจะเอาอะไรคะ มันก็จะมีบอก เอสเปรสโซ่ ติโต โกโก้ โอ้ โกโก้ด้วย มีโกโก้ด้วย มีน้ำร้อนด้วย จะเอาอะไร นี่ไง มันมีแก้ว ให้ทาน พอเรากินแล้วมันก็มีที่ทิ้งแก้วตรงนี้ แก้วกระดาษ โอ้ย สถานที่แห่งนี้สาวผู้ไทยมาตลอด มาตลอด สถานที่ตรงนี้เรามาตลอด เพราะเรารู้จักกับคนในนี้ เจ้าของเขาก็เป็นเพื่อนกับแฟนเรา เราก็เลยมาใช้บริการของเขา แล้วเขาก็บริการเราดีด้วย โอเค เป็นกันเอง สบายสไตล์ของคนสวีเดน ทำอะไรสบายๆ ง่ายๆ ชอบ เราก็นั่งวนไปสิคะ รอวนไป คุยกับพ่อแม่พี่น้องไป ถ้าเขามาดูกล้องเขาก็จะว่าไอ้นี่มันพูดกับใครว่าคนเดียว เพราะมันมีกล้อง <laughs> ข้างใน <laughs> มันมีกล้องดูอยู่ค่ะ แต่เราไม่สนใจ เราก็พูดกับพี่มี่พี่น้องไป เนาะ คิดถึง คิดถึงก็เลยมาพูดคุยกับแม่พี่น้อง เดี๋ยวถ่ายคลิปหน้าต่อไปว่าสาวผู้ไทยจะไปไหน ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ